เอาละครับทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Battle Cat กันอีกเช่นเคย ซึ่งผมเล่นมาจะจบ chapter 3แล้วเหลือด่านบอสนี่เกมนี้เล่นเพลินมากเลยวันนี้ผมเล่นทั้งวันเลย แล้วผมจะเจอกับบอสด่านที่ 3 นะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็มาครับมาดูอาหารแมวผมสิ 1,500 เพราะฉะนั้นกาชาแมวแลมาเรามาอัญเชิญหาตัวดีๆ สู้กับบอสสุดโหดนี่กัน มาครับ เราไม่รอช้าเรากดไป อย่างแรกนะทุกคนเราต้องแบบ ผมต้องบอกเกมนี้ก่อนว่า ถ้าเราอาจจะไม่อยากได้นะ ถ้าเราไม่อยากได้เขาอาจจะให้ของกินก็ได้คือ ไอ้แบบไอ้ตัวที่มันตีได้ทุกท่าอะเอามาทำไมโคตรไร้ประโยชน์อะ เออทุกคนนะ เขาอาจจะให้ตรงข้ามก็ได้มา ขอให้เป็นจริงขอให้ตรงข้ามนะ โอ้โหไม่มีสีทอง แต่ตัวนี้เพิ่ม uber rare โอ้ได้แมวโปโก โอ้โหแมวอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย แมวบิชอบหุยอะไรเนี่ยเอาผมนึก uber rare แมว surfing แมวอันนี้ แมวโตขึ้น โอ้โหแมว อะไรเนี่ย แมวลูกแก้ว เฮ้ย uber rare โอ้โห แมวแอปเปิลเดินได้อีก มีขาด้วย uber rare พี่ครับ โอ้โห แมวนักว่ายน้ำเฮ้ยพี่ครับ เดี๋ยวก่อนแล้วมันว่ายอะไรเนี่ย มันว่ายดินมากกว่านะ อุ้ยโอ้แม่โอ้เฮ้ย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  uber rare เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร อะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรอะ เลี้ยงกระต่ายด้วย จอมเวทและปีแอร์ โอเค เลี้ยงกระต่ายที่ดูน่ากลัวนะ แมวอันนี้ เฮ้ย แมวนักดาบ โอเค ขออีกสักตัว อันนี้น่าจะอันสุดท้ายทุกคนมา โอ้โห แมวมีแล้ว หมดแล้ว โอเค เรามาดู uber กันว่าทำอะไรได้ อย่างนั้นก็ได้ uber มาหนึ่งตัวนะทุกคน อะไรนี่ฮะ มีดุจดังนรกในการสร้าง damage มหาศาลเฉพาะเอเลี่ยนลอยและฐานศัตรู คืออะไร เอเลี่ยนลอยและฐานศัตรู อ่ะผมใช้เลยแล้วกัน จอมเวทและปีแอร์ โอเคทุกคน ผมจะขายตัวที่ผมมีแล้วนะ เพราะว่าผมต้องการตังค์ด่วน แล้วก็ระหว่างนี้ระหว่างที่ผมหาตัวย่อยนะ ผมบอกทุกคนเลย มีน้องคนหนึ่งครับ แนะนำมาว่า เออแมวไททันที่ผมตัวสุ่มได้เดี๋ยวผม replay ไป แมวไอตัวนั้นแหละในคลิปนั่นแหละทุกคน น้องเขาบอกว่ามันโคตรเก่งเลยอะ ในคอมเมนต์คลิปที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะอัพเขากัน โอเค แค่นี้แหละ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น XP ด้วยอะ โอเคทุกคนที่เหลือก็ใช้หมดเลยแล้วกัน ขอมาเริ่มว่าตัวไหนโหดบ้างมา ตอนนี้เลยมี700,000แล้ว มีน้องคนนึงนะครับบอกว่าแมวไททัน มันคือแมวไททัน ผมเลยจะอัพเลย แล้วผมอัพถึงขั้น9แล้วดูสิ โอเค โทเกลูกานี่แหละ ตัวที่เขาบอกโหด ฟึบ โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย ทำไมหน้ามันยาวๆ แล้วก็อีกนิดนึงมาอัพตรงนี้แล้วกันทุกคน อัพไปเลย โอเค เหลือ 30,000 อัพไททันด้วย โอเคครับ มา เฮ้ย ก่อนอื่นเรามาดูกันนะ มาครับทุกคนมาดูกันก่อนว่าแมวไททันหน้าตาเป็นไง ผมอยากเห็นเขาบอกว่ามันตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงหรือเปล่า โอเคครับทุกคนนี่คือร่างแรกนะร่างสองเป็นไง โอ้โหเดี๋ยวก่อนห้านี้ขามันเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนพื้นสั่นเดี๋ยวก่อนมันดูยังไงเนี่ย กด โอ้โหเลยหน้าจอไปเลยทุกคนดูดิโอ้โหโคตรน่ากลัวถ้าผมเจอตอนเที่ยงคืนที่ผมวิ่งนะเจอตอนกลางวันก็วิ่งอ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วกระดูกสันหลังมันไม่หักโอ้โหโคตรเท่ยังกับก็อดซิลล่านะทุกคน โอ้โห โอเคขอบคุณน้องเขามากเลยที่บอกนะครับ เพราะว่ามันเท่จริงอะไรมีร่างสามด้วย โอเคครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมอยากดูตัวใหม่ด้วยว่าตัวใหม่มันทำอะไรได้ ดูตัวใหม่แป๊บหนึ่งทุกคนเข้าผิดอีก โอเคครับนี่ครับตัวใหม่ โอ้โห มันคือ skill อะไรเนี่ยลอยกับเอเลี่ยนสู้น่าจะสู้ลอยกับเอเลี่ยนได้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยโจมตีเฉพาะ ฮ่าโจมตีโอ้ยทุกคนมันจะโหดหรือเปล่ามันโจมตีเฉพาะประเภทที่ระบุแสดงว่าถ้าเราไม่เจอลอยกับ เอเลี่ยนนี่เราก็ตีไม่ได้เลยสิ ใช่ไหม อันนี้ตีฐานโอเคได้ดีอยู่ โอ้โหทุกคน สู้ได้แค่กับลอยหูใช้ดีไหมเนี่ย ลอยหน้าผมน่าจะเจอแค่เนี่ย ผีเสื้อทุกคน มาแต่ผม หยุดการพวกผมได้แล้วผมจะอันนี้แล้วทุกคน สู้กับบอสซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวไหนคนบ้างเอาอูเบอร์ไปทุกตัวเลยโอ้โหราคา 8,000 อันนี้ก็ 6,000 โอเคผมเอาตัวออกก่อน น้องคนนี้ออก ผมเบื่อตัวนี้แล้วผมเอาออกบ้าง อีกตัวหนึ่งใช้ตัวอะไรดีทุกคนแมวแลโอ้ย ตัวไหนผมเอาไว้บ้างเนี่ย อันนี้1 1 15ตัวนี้มาเอาไว้ถึงเวล8ตัวอะไรไม่รู้แมวเงือกอัพทำไมเนี่ย โอเค มาไม่รอช้า ด่านดวงจันทร์มันจะยากขนาดไหนกันเชียว มาบอสจะเป็นตัวอะไร ขอโหดได้ไหมแบบผมต้องแบบเล่นเป็น10ตาถึงจะชนะทุกคน โอเคเป็นจิงโจ้กับ อันนี้นะแมวน้ำแดง จิงโจ้มากระโดดยองยองมา ผมปล่อย2ตัวไปประคองก่อนแล้วก็ เดี๋ยวปล่อยเจ๊นักตบคนนี้มาเลยเจ๊ที่อยู่ปารีส ตบไปครับตบน่าจะ3ทีมั้ง แล้วก็ปล่อยแมว พะโม่งที่ตีสุดแรงเลยทุกคนนี่ตัวนี้ตีแรงมาก ดูนะคนตีทีเดียวปุ้มเลือดไม่ลดเลย เลือดน่าจะยดรูโอ้ย ยดรูโอ้โหทุกคนลิ้นพังหมดแล้วอยู่ก็ผวนคำเอง สงสัยชอบผวนเยอะเกิน เฮ้ยมีตัวอะไรมาตามมาไหมผมมีแมวน้ำแดงมาอีกผมต้องปล่อยตัวสู้แดงครับ ไม่มีตัวสู้แดงซะด้วย โอเค ผมปล่อยตัวไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจิงโจ้เขาเดซมอลเล่ไปแล้ว เก็บตังค์ก่อน นี่ไงทุกคน ตัวลอย ตัวลอย นี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยที่ผมตามอยู่เนี่ยเป็น ผีเสื้อกลางคืนเหรอไม่ผมไม่รู้สิ ผีเสื้อมีขน โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อเจ้าตัวนี้ดีกว่า ไอ้ไททันนะทุกคน ค่อยๆเก็บตังค์นะทุกคน ไททันนี่ น่าจะโหดแน่นอนเลย ปล่อยมาแล้ว โอ้โห ใหญ่จริง โอ้โห ทุกคน โคตรน่ากลัว โอ้โห ทุบทุบทุบหน่อยเพื่อนเฮ้ย แล้วเดินอย่างช้าโห ตัวใหญ่เกิน ไม่เป็นไรทุกคน เขาแบบตีทีเดียวโลกระเบิดเลยทุกคน ตีทีเดียวบอสกระเด็นกระจุยกระจายกลับไปเข้าไปในบ้านตัวเองแน่เลยมา ตีไปครับ โอ้โอ้ทุกคนกดผิด โอ้ผมไปกดดูมือถือเฉย โอเค ปาฏิหาริย์พระเจ้า มาครับ ผมกดไปแล้ว ตู้มโอ้โหทีเดียวไอ้นี่ปลิวเลย โอเคครับทุกคน ต่อมาเจ้านี้เลย เจ้าตัวใหม่อีกคนนึงนะครับ ที่ตีได้เฉพาะลอยกับเอเลี่ยน จะโหดขนาดไหนกันเชียว ตัวใหญ่ไหม ตัวน่าจะไม่ใหญ่มาก โอเค ก็ตัวเล็กน่ารักน่ารัก มาเราซูมดีกว่า แล้วก็ปล่อยต่อไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่บอสจะโผล่มา เออ เราต้องไปสะกิดฐานมาก่อนหรือเปล่า ที่แบบมันหลับอยู่ไงทุกคน แล้วเราไปสะกิด มันก็ตื่นตระหนกตกใจมาไล่กระทืบเราเลยอะ เออ แล้วเราจะตีมันไปทำไม แล้วแมวเราขึ้นมาบนนี้ยังไง น่าจะต่อหลังเจ้าไททันตัวนี้มาแล้วทุกคนแบบต่อกันขึ้นมานะ มาดวงจันทร์ มาทำไม ไม่รู้ทุกคนมา เฮ้ย รูปเกมค่อนข้างดีครับ ยกเว้นว่าบอสจะโหดมากๆ ไล่กระทุบกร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 ุบทุกคนนะ ก็คือผมคิดอะไรไม่ออกแล้วผมพูดไปงั้นแหละทุกคน คิดไม่ออกแล้วก็ถามดีกว่ามาทุกคน วันนี้นะครับเย็นนี้เลย เมื่อกี้เลยอะมื้อล่าสุดทุกคนกินข้าวกับอะไรทุกคน นะ ใครกินข้าวแล้วเบื่อๆก็ดูคลิปผมได้นะ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนด้วยครับ ถ้าชอบนะ กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย อุ้ยผมกดตัวจนใช้งานตัวเพิ่มไม่ได้แล้วอะ ผมน่าจะชนะใสๆยกเว้น บอสมันจะโหดไหม เจ้าบอสโผล่มานี่สิจ๊ะ ใครกลัวหึบอส บอสนี้น่าจะกลัวผมนะ เพราะเห็นไททันเนาะแบบไม่กล้าออกจากฐานเลย โอ้ผมก็พูดไปงั้นแหละโม้ไปเรื่อยทุกคน มาบอสมาได้หรือยัง เดี๋ยวด่านนี้ไม่มีบอส มีแต่พวกมอนเล็กๆ โอเคโอเค โอ้เขาเริ่มปล่อยตัวมาแล้ว เฮ้ยไททันทุบทีเดียวหายไหมหายไหมปูมโอ้โหโอ้คนเห็นไหมหายหมดเลย เหลือแค่เจ้าผีเสื้อ โอเคโอเค แล้วก็ปล่อยตัวไปเรื่อยๆอะไรอย่าเพิ่งชะล่าใจ โอ้เฮ้ยมาแล้ว โอ้โคตรเท่ทุกคน เอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวหายมาเลย เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น โอเคผมปล่อยตัวไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยทุบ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 เฮ้ย โอเคโอ้ยแมวไททันผมกระเด็น เดี๋ยวก่อนไม่ได้การละ ทุบไปสวย โอ้โหทำไมมันเลือดดูไม่ลดเลย เฮ้ยทุกคนผมปล่อยตัวแป๊บ อาจจะมีเสียงขัดข้องแป๊บหนึ่งเพราะผมกดรัวๆ เฮ้ยมันสวยสวยกระเด็นไปหนึ่งรอบ ลิ้นเริ่มพันมีเสียงนิดหน่อยนะทุกคนขออภัยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอูเบอร์ตัวผมตายไปแล้วไม่ได้การละเฮ้ยพี่ไททันครับช่วยผมด้วยไม่โอ้ตายตายตายโอ้ไม่ได้การละ ไม่ได้การแล้วทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ต้องเร่งความเร็วให้นะเพราะคลิปเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะแล้วก็ผมแพ้รับคาบเลย นี่ครับบอสผมมาจากอนาคตเลย บอสมันชื่อบันบันนะทุกคนตัวอย่างบึกบึนอ่ะโอเคไปดูผมต่อเลย อย่าเพิ่งหนีไปไหนทุกคนดูผมต่อก่อนโอเคยังไม่ตายอีกรอบนึงทุบหน่อยเพื่อนเพื่อนอดทนไว้จะโดนต่อยแล้ว โอ้ยโอ้โหทุกคน แล้วมันมีเลือดบอสบอกไหมเนี่ยน่าจะลดไปเยอะอยู่นะ ตอนนี้ผมยอมแพ้ก่อน ตอนนี้ผมไม่ไหวว่ะทุกคน ทุบติดแล้วเท่าไหร่โอ้โหเป็นหมื่นนะทุกคนเกือบหมื่นนะ แพ้ครับ ผมนึกว่ามันจะง่ายนะเนี่ยด่านนี้ 61% What 61% โอ้ย 61% เลยเหรอ แล้วก็ตีมาไปเยอะอยู่นะทุกคน 61% แต่ว่านี่ครับไปดูคู่มือศัตรูกันนะ โอเคฟึบเราสามารถดูศัตรูได้ตรงนี้ทุกคน นี่ไงเจอแล้ว หายไปไหนละ เอ้านายคนนั้นหายไปไหนแล้ว เลื่อนหาก่อนนี่ไง เขาชื่อครูบันบัน อดีตอาจารย์ของคุณครูหมีการลงโทษ โอ้โห แล้วหน้าเขายังบึกบึนนะทุกคน โอ้โห ผมว่านะวันนี้ผมไม่ไหว วันนี้ผมเหมือนผมเป็นการมาสุ่มให้ว่ะทุกคน ไปเดี๋ยวก่อนนะทุกคน งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ มันดึกแล้วนะพรุ่งนี้ผมจะไปเก็บสมบัติแล้วผมจะมาชนะบันบันให้ทุกคนดูนะทุกคน นี่ครับสมบัติผมเก็บมาเยอะอยู่นะสมบัติก็คือถ้าเราเก็บครบมันจะเพิ่มพลังต่างๆนะทุกคน นี่ครับสมบัติที่ผมเก็บมาทั้งหมด โอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บแล้วมาเจอกันมันเป็นประเภทรอยนะเดี๋ยวผมไปหาตัวสู้รอยก่อน ทำไมมันแปลกๆรอยเออทุกคนโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้อย่าเพิ่งไปไหนทุกคนคลิปยังไม่จบเอาละครับทุกคนมาเรามาต่อกันเลยแล้ววันนี้ผมต้องเอาชนะบอสบันบันให้ได้เพราะในวันนี้ผมไปเก็บสมบัติด่านที่1มาเลยมาผมให้ดูความภาคภูมิใจของผมก่อน ดู48/48ดูครับทุกคน ผมใช้เวลาทั้งวันเลยนะอย่างนี้ทุกคนก็กดไลค์และ subscribe ให้ผมแล้วดูเป็นกำลังใจ นี่ผมเก็บหมดเลยนะ โอเคมาไม่เสียเวลา เริ่มเลยมาครับบอสบันบัน ถ้าผมชนะบันบันผมจะได้แมวตัวนี้ด้วยนี่ โคตรเท่แมวบาฮามุต มา แมวบาฮามุตต้องเป็นของข้า ไม่ยอมบันบันมันก็แค่ มังกรนะ น่าจะเป็นมังกรมั้ง มาครับ ผมไม่กลัวหรอก บันบันเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ โอเค ก็ปล่อยตัวไปเรื่อยๆนะทุกคน เจ้าจิงโจ้มาปล่อยนักตบไป แล้วก็นี่ครับ แมวนักว่ายน้ำตัวใหม่ มันสู้กับตัวลอยได้นะ บันบันเป็นตัวลอย แมวท่าผีเสื้อ โอเค ไปเราจะไม่ยอมนะทุกคน ถ้าชนะนี่ก็ไปด่านต่อไปได้เลยนะ ไป chapter ไม่ใช่ chapter สิ ผมไม่รู้มันเรียกว่า chapter หรือเปล่า ต่อไปเป็นสู่อนาคตนะทุกคน เป็นโลกใหม่ โอเคตอนมันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเราไหวไหมเนี่ย มาครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปให้เลย เดี๋ยวคลิปยาวไปเหมือนเดิมเนาะ ผมจะเร่งไปตอนเจอบันบันบอสสุดโหดของเราเลยมา แล้วผมจะชนะได้หรือเปล่ามาคลิปนี้ ดูด้วยครับทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ ดูให้จบนะทุกคน มารู้จักไหมสามัคคีบันบันมันมีแค่ตัวเดียวจะไปชนะอะไร เออโหมาละยิงเลเซอร์ก่อนเลย สวยผมปล่อยเจ้าตัวนี้มาโอเคบันบันก็ต่อยไปงั้นแหละทำอะไรไม่ได้หรอกนี่ผมเก็บสมบัติมาแล้ว มาถ้าแพ้อีกนะ แพ้อีกนามก็ต้องไปฟาร์มอีกนะเนี่ยเฮ้ยขี้เกียจฟาร์มแล้วบันบันเห็นใจหน่อยเพื่อนเจ้าบันบันเอ้ยนายก็บึกบึนเกินเนี่ยขนโคตรอันนี้เลยกล้ามแน่นๆลอยได้ แต่ขานี่เงียกับน่องไก่ทุกคน โอเคโอเค รูปดูดีอยู่มั้งเนี่ย ดูดีอยู่ ดูดีอยู่จะชนะไหมเอ่ยโอเคอ่ะฮะอ่ะฮะเริ่มมาแล้วคนมีเสียงกดดังเลยทุกคน ขอไปครับทุกคนกำลังมัน โอเคผมคิดว่าตานี้จะไหวหรือเปล่า อย่าเลย สวยไอตัวนี้ตีไปหนึ่งรอบอึ๊บโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เนี่ยแต่ท่านเนี่ยผมซูมออกแป๊บทุบไปตูมสวยครับโอเคสวยครับสวยสวยเรา slow บันบันได้แล้วเพราะผมมีตัว slow เนี่ยพิสูจครับเป็นตัว slow โอเคสวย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 ดูดีอยู่ดูดีโอเคมันบัน knockback ไปสองรอบแล้ว ต้องนำไปกี่รอบเนี่ยมามามาอย่าตายนะทุบไปเพื่อนทุบไปตูมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายกับบันบันเขาอึดใช้ได้นะมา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 เขาเริ่มดามาแล้วผมโอเคตายยังโอ้ตายแล้วโอ้โอ้ yes โอ้ yes โอ้ yes ผมชนะบันบันแล้วเย่ชนะแล้วครับ chapter 3บันบันก็ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่เพราะว่าฝีมือผมก็ใช้ได้เลยโอเคทุกคนเราชนะบันบันแล้วจ้าเย้ชนะแล้วครับทุกคนได้สมบัติด้วยโอ้ได้มา80,000โอ้ผมข้ามผมไม่อ่านผมขี้เกียจอ่านครับทุกคนตู้เย็นผลไม้เหนียวโบนัสเคลียร์ครบได้แค่สองอย่างเองโอเคเป็นยังไงเคลียร์แล้วโอ้รู้สึกดีโอเคผมเคลียร์ได้แล้วต่อมานี่อันนี้ครับที่เขาพูดถึงกัน มา โอ้โห เพิ่มในภารกิจ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ 100 อาหารแมว เฮ้ย ผมมี 200 แบบสูงสัก 150 ได้ไหม แบบสัก 150 แล้วกันทุกคนมา ผมไม่กลัวหรอก ผมต้องได้ ถ้าผมไม่ได้ก็เศร้านะ มาสัก 150 ขอแบบอู้แรเท่ๆเลย ขออะไรเอ่ยแรก็ได้ เฮ้ย โห มีแล้ว ไม่เป็นไร เปลี่ยน XP ก็ได้อะ โอเค อย่างน้อยก็ได้มา 400,000 XP นะทุกคน ไหนดูแมวบาฮามุดสิ แมวมาฮามุดเอ้ย มาฮามุดอะไร โอ้ นี่อย่างเท่เลย ผมอัพเลย พอไหมเนี่ย โอเคครับ พอด้วย ว้าว เอาละครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง ชอบกันหรือเปล่า หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ และที่ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็บอกได้เลยนะในคอมเมนต์นะทุกคน ใครชอบนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แชร์ให้เพื่อนได้ก็ดี แล้วก็มาเดี๋ยว EP ต่อไปเจอแน่ ผมจะไปเคลียร์ด่านสู่อนาคต แล้วก็มาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ด่านบอสจะเป็นยังไง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย